สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอ็กซ์ ธิตินันท์ประกาศจุดยืนชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่โลดแล่นและฝากฝีไม้ลายมือในวงการบันเทิงมานานเกือบ 20 ปีเลยทีเดียวสำหรับคุณพ่อลูกสองอย่าง เอ็กซ์ ธิตินันท์ สุวรรณศักดิ์แถมเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวก็เพิ่งจะฝากอีกหนึ่งความสามารถให้แฟนๆได้ชมบนเวทีมวยดาราอย่าง Ten Fight 10 ซีซั่น 2 มาหมาดๆซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นบทบาทการเป็นนักมวยชั่วคราวแล้วนั้น เจ้าตัวก็ได้รับคำชื่นชมและกำลังใจอย่างล้นหลาม ล่าสุด เอ็กซ์ ธิตินันท์ออกมาประกาศชัดเจนเลย ที่ถึงขั้นโพสต์ว่าเพื่อนของพี่ไม่เยอะ แต่ต้องรู้จักชั่วรู้จักดีสำนึกคุณแผ่นดินจงรักภักดี ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ใครทำไม่ได้ก็เชิญไปไกลเลย อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ